สวัสดีครับ
มือใหม่นะครับ สำหรับมือใหม่นะครับ
วันนี้มานำเสนอ
ครับอยากดูให้ลูกพี่แล้วก็ลูกน้องแล้ว
การเจาะ ถัง การตัดการผ่าถัง
ดูดิ เริ่มเนี่ยอะไรนะ
เหล็ก สองร้อยลิตรนะครับ อันนี้เป็นถัง สองร้อยลิตรถังเหล็ก
กูจะใส่เสื้อ ไอ้ต้นแล้ว
ใส่ทินเนอร์มานะครับ
ไอ้เหี้ยอากาศร้อน
ใส่ทินเนอร์มา ใครตัดไม่เป็นก็จะระเบิด
ร้อนว่ะ เจ้าดูนี่ตัวนี้หลาน
เป็นอันตรายนะครับ นี่ผมจะมาแนะนำวิธีการ
ว่าไอ้คนขึ้นอ่ะเดินดูหลังบ้านเลย เฮ้ย ร้อน
โดน
อะไร
ถือกล้องให้หน่อยดิ
ไอ้ยิ้วจับกล้องไหม
การเจาะถังทินเนอร์ไม่ให้ระเบิด นี่คือ เครื่องมือ
ทำมาหากิน แกต้องพูดให้มันติดตลกหน่อยให้คนชอบดู
แค่นี้นะครับ ใบจิ๊กซอว์ใบตัดเหล็ก ฟันละเอียด ใส่เครื่องเจียร์ เครื่องเจียร์ ใบตัดเหล็ก ใบตัดสเตนเลสนะครับ ได้เริ่มเลย อันนี้ผมจะตัดถังเหล็กสองร้อยลิตรทำเป็น ชิงช้า ถังน้ำมันนะครับ อันนี้จะตัดให้ดู ผมก็จะเปิดฝา ให้ไอทินเนอร์ ได้ระเหยออก รับประกันครับไม่ระเบิด ดับแรกเลย ขีด mark ชิ้นงานที่เราจะเจาะนะครับ ตามแบบที่เราต้องการ
แต่ถ้าระเบิดก็คือผิดวิธี
ระเบิดก็คือคิดที่ว่าเป็นเวรกรรมเรา แล้วก็เจาะ เจาะให้เป็นรู เพื่อที่จะให้ใบจิ๊กซอว์ตัวนี้ลงได้นะครับ
เจาะยังไงให้เป็นรู
ติดใบจิ๊กซอว์ลงได้ นี่นะครับ ใบจิ๊กซอว์จะเป็นใบ ละเอียดอย่างนี้นะครับ ไปเราก็ตัดเลยครับ รับประกันไม่ระเบิด ถ้าหากระเบิดหมายความว่า ท่านผู้ชมไม่ได้ลุกขึ้นมาใส่บาตร เลยระเบิด อันนี้เป็นถังทินเนอร์นะครับ ก็จะตัดประมาณนี้ แล้วก็ตัดให้รอบ ตามแบบที่เรา วาดแบบเอาไว้ รับประกันไม่ระเบิดชัวร์ครับ อ่า